อือ แม่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CNN Chan นะครับผมวันนี้ผมจะมา กินเมนู แต่ว่าไม่ใช่กินเมนูแปลกนะครับวันนี้ผมจะมากินนี่เห็นไหมครับผมมาม่าเผ็ดเกาหลี คลิปนี้นะครับผมจะมาเรื่องจากมีเม้นน้องคนนี้นะครับบอกว่าพี่กินมาม่า อ่ามาม่ามาเลเซียไม่ใช่มาม่าเผ็ดเกาหลี ทุกคนงงกันเดี๋ยวว่าทำไมเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับคลิปนี้นะครับทุกคนนะมีน้องคนนี้มาเม้นบอกว่าคลิปนี้นะครับที่จริงคลิปนี้ผมทำเกี่ยวกับกินอ่ามาม่าเผ็ดเกาหลีนะแต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่านั่นมันคือมาม่ามาเลเซียครับผมเลยแต่ว่าผมกินไปได้นะครับผมอืมมีน้องคนนี้ก็เลยพิมพ์มาบอกว่านั่นมันมาม่าเผ็ดเกาหลีเอ้ยไม่ใช่มาม่ามาเลเซียไม่ใช่มาม่าเผ็ดเกาหลีครับทุกคนงั้นผมกินผิดวันนี้ผมก็เลยจะมาแก้มือนะครับจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีแต่ว่าไม่ได้กินแค่ห่อเดียวนะครับผมมีอยู่สองห่อแล้วก็สองเลเวลสองระดับเลยนะครับทุกคนนะ นี่ เลเวลแรกอ่าระดับแรกนะครับผมจะอ่า ระดับเลเวลสองนะทุกคนนี่ก็ คูณสองเองครับและก็นี่ก็คูณสามนะครับทุกคนนะผมหามาได้แค่นี้แหละผมไม่รู้ว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีมันมีถึงระดับไหนมันมีอ่าคูณเท่าไหร่สูงสุดนะครับทุกคนแต่ว่าผมหาได้แค่สูงสุดได้ที่นี่นะครับผมหาได้แค่สามชุดนี้นะครับสามเลเวลนี้นะครับทุกคน ไม่ได้กินแบบแค่แบบคูณเดียวกันนะผมจะผสมกันเลยนะครับผมทั้งสองคูณนี้ทั้งคูณสองแล้วก็คูณสามมันก็น่าจะเป็นคูณห้านะครับทุกคนนะมันบวกกันนะก็น่าจะได้ห้านะทุกคนผมอยากรู้ว่ามัน จะเผ็ดสักแค่ไหนอะครับเอออยากลองครับอยากโดนมาม่าเผ็ดซ้อนแกงครับอยากลองให้อะครับเอออืม ไปเดี๋ยวผมจะมาลองกินกันเลยนะครับทุกคนนะ อ่า หอมมาก ทำไมมันสีนี้อ่ะ กินเหมือนกันเด้ โอ้โหแดงแป๊ดนี่แหละที่ทำให้แบบมันเผ็ดใช่ไหมหืม โอ้ กับเฮีย โอ้ โอ้โหเว้ยอย่าอย่าอย่า อืม อย่าจะมีอะไรโอ้ยอ๋อไม่จริงเป็นต้นอาตรงนี้นะ มาผมจะมาลองกินกันเลยนะครับคนนะ ซองห่อก็น่าจะเป็นคูณห้านะทุกคนเพราะว่ามันมีคูณสองกับคูณสามนะทุกคนนะบวกกันแล้วก็จะเอามาเป็นคูณห้าว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนจะทำผมร่วงได้ไหมอืม มา เริ่มกันเลย โอ้โหดูครับสีหน้า โอ้ ว้า โอ้โห โคตรเฟี้ยว มามาเมี้ยวแก้วเฮ้พูดอะไรวะ ผมอยากจะบอกทุกคนนะว่านี่มันเป็นมามีอ่ามาม่าเผ็ดเกาหลีครั้งแรกที่ผมกินนะครับทุกคนนะ นี่ไป ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ชิม เลยหมดเลย คำแรก เอาแบบจุกๆไปเลยอ่ะเออ อืม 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 อร่อยนะ อร่อยนะครับเพื่อนๆนะ ทำเป็นเล่นโอ้โหไหนว่าเผ็ดอะ ทีนี้ไม่เผ็ดอืม ไม่เผ็ดครับ มา คำที่สอง อือหือ อือหือ อืม อือหือ อือหือ อืม อือหือ อืม เส้นคนนุ่มอะครับ อือหือนุ่มเกิน อือหือ ไม่เผ็ดแต่ว่าแสบท้องแล้วนะอืม นี่ครับทุกคนเนี่ย อืมมา ไม่เผ็ดครับ อืม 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 อ่า โอ้โห ทำไมปากผมแดงขนาดนั้นอ่ะ โอ้โห แดงแป๊ดเลย โอ้โห แดงแป๊ด อ่า อ่า ไม่เผ็ดครับ อ่า มาคำต่อไป อือหือ อือ อ่า อ่า มันทำอะไรวะเนี่ย ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดครับแต่ว่าปากแดงแจ๋เลย มา อืม อืม อ่า อ่า ไหว แม่ อ่าไม่เผ็ด อ่า ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดก็บ้าอะไรอย่างไอ้สัส อ่า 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 โอ้ Nope. กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับผมทุกคน อ่า มาม่าอะไรวะเนี่ย ต่อดิฮะรออะไร เอาให้หมด อ่า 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 ต่อครับทุกคน อีกนิดเดียว เออ อ่า เออ เออ ผมจะตายแล้วเพื่อน ผมกินอะ กินไม่ลงนะ อ่า บ้าบ้าเลยวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นสิบาย โอ้ย โอ้ โอ้โหเผ็ดสิบาย อะไร กินไม่หมดครับ ผมไม่สามารถกินต่อได้เพราะว่า มันมันออกคืนนะครับทุกคน มันถอนออกหมดแล้วครับทุกคนเออ อ่า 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 โอ้ไม่ไหวครับทุกคน ยังเหลือไม่เยอะนะแต่ว่าผมกินต่อไม่ได้ครับทุกคนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนนะ อ่า ไม่ไหวจริงๆครับโอ้เกือบตายเกือบร่วงอ่ะ โอ้ย ดูปากของเรา เบิร์นเป็นปากเป็ดเลยทุกคน โอ้โหเหมือนผมไปสัญสัญญกรรมนะทุกคนดู แดงแป๊ดเลย แบบโอ้โห ไม่ไหวครับจริงๆครับทุกคนนะผมขอโทษด้วยนะครับที่แบบกินไม่หมดนะทุกคนนะ จริงๆมันก็เหลือนิดเดียวแหละแต่ว่า ผมกินไม่ไหวจริงๆร่างกายผมรับไม่ได้ครับทุกคนนะ กินหมดกินออกไป มันจะออกมาหมดคืนนะครับทุกคนนะเออผมเลยแบบว่า เลือกที่จะไม่กินต่อนะครับนี่ผมกินขนาดนี้ผม เออ ไม่รู้ว่าผมกินได้ยังไงนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนคลิปการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับทุกคนนะก็หมดเพียงเท่านี้นะ ผมกินไม่หมดนะครับแต่ว่ายังอีกนิดเดียว นิดเดียวครับจริงๆ แล้วผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคนนะเออ โอเคนะครับผมสำหรับคลิป การกินมาม่าเผ็ดเกาหลีครั้งแรกในชีวิต ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนนะ ถ้าใครอยากเห็นผมกินอะไรอีก อะไรที่โหดๆอีกนะครับผมโหดกว่านี้ <laughs> ขนาดนี้ผมยังไม่พออีกแล้วเหรอโอ้โหขนาดนี้ก็จะตายอยู่แล้วจะขอเพิ่มโหดกว่านี้อีก นั่นแหละนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมกินอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คลิปนี้ต้องการกินตืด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  เดี๋ยวผมจะมากินตามนะครับทุกคนนะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับผมเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับทุกคนนะเออใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ค่อยแน่เด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะ